สวัสดีค่ะ อยู่กับซอฟในรายการสนุกเรียนค่ะ วันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับน้องพัตเตอร์นะคะ หนุ่มน้อยที่ใฝ่ฝันอยากเป็น YouTuber สายรีวิวอาหาร เมื่อวานพัตเตอร์ไปมาแล้วทั้งหมด สาม ร้านนะคะ เราได้เห็นว่าน้องต้องถ่ายหลาย take มาก ต้องถ่ายใหม่เพราะว่าน้องพูดเร็วเกินไป หรือบางครั้งเนี่ยก็ตื่นเต้น ลืมบท วันนี้เราจะมาดูกันต่อนะคะ ว่าพัตเตอร์เนี่ยจะมีพัฒนาการที่ดีขึ้นไปทางไหนยังไงได้บ้าง ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมกันเลยค่ะ
สาม สอง หนึ่ง ตอนนี้เราอยู่ที่ จังหวัดอุบลนะครับมากินส้มตำนะครับมาอุบลต้องกินส้มตำนะครับแต่ไม่ได้ใช้ส้มตำนะครับใช้มะละกอ ตำนะครับ ร้านนี้มีชื่อว่า เออ สำเนียงอีสานบ่ เออโอเคไม่ใช่ป่อมลงทงด้วยครับ ไปเราไปดูกันเลยครับว่าในร้านนี้มีอะไรบ้าง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ใครเป็นเจ้าของร้านครับ
จ้า
ครับ ถามว่าอะไรนะ เออมาถ่ายทำรายการจากช่องไทย พี บี เอส นะครับ
จ้า
สนุกเรียนครับ ครับ เออแป๊บนะครับ มามารีวิวอาหารครับ ผมเห็นในป้ายเรื่องสี่สี่อย่างครับ มีทั้งตำลาวตำไทยตำปูตำป่าตำโคราชตำหอยตำลงทง ตำปูปลาร้าตำปูหมูยอตำมั่วตำซั่วตำแตงตำถั่วตำหมูยออุบลนี่มีตำในขนาดนี้เลยเหรอครับ
ค่ะ มีค่ะ
ตำลงทง
ตำลงถงนี้ตำตำส้มแบบตำโบราณเราตำบ้านนอกเราน่ะนะใส่
คือ คืออย่างครับ
พริกใส่มะขามใส่มะเขือเทศใส่มะกรูด
เออสาม เออ มัน
ใส่มะนาว
นาว
อ่าแล้วก็ใส่ปูนาปูนานี่อ่า
ลงตา
อ่าเดี๋ยวก็
ตำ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 
ใส่น้ำตาลนิดนึงอ่า เสร็จแล้วก็ใส่น้ำปลาใส่ปลาร้า อืม
เพื่อนๆเคยกินปลาร้าไหมครับ ผมชอบมากเลยครับมันรสชาติเหมือนปลาร้ามากเลยครับ
อืม อ้าวชิมก่อน
อ่ะโอเคครับ
อ่ะ เผ็ดนิดนึงนะ
เออเออเออแป๊บนึงครับ
อ่าเผ็ดนิดนึง
เผ็ดนิดนึงพริกติดครก
อืม
นี่คือตำลงโถง
อันนี้ตำลงทง
ครับ
<laughs> เผ็ดไหม
นิดหน่อยครับ อืมแซ่บอีหลี ถูกใช้ได้ ดูวิธีการผูกของคุณยายสิครับ ใครถึงผูกอย่างนี้ครับ
อย่าไปกินนานลมจะไม่เข้า ส้มตำจะรสชาติเหมือนเดิม
อ๋อครับ
อืม อ่ะมาตำเลยค่ะ
เอาไปผมขอตำได้ไหมครับ
อ่ะตำเลยค่ะอ่ะ
ยายสอนผมด้วยนะครับ
อ่ะใส่เลยเอาเอาแบบนี้เออเอาสากลง
อ๋อครับ
เออเก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้วอืม อื อ่าพอแล้วครับ
ครับ
ใส่อันนี้
ส้มปลา
อ่า
ปลาร้า
ปลาร้า อ่า
ครับ
อืม อ่า ใส่มะละกอ อ่า อ่าเยอะเลยอืม อืมเออตามเลยเอาเอาเลย
ผมตำแบบนี้พอดีไหมครับแรง
พอดีค่ะพอดีค่ะอ่า
แรงแบบนี้ครับ
อืมอืมเก่งเก่งเก่ง
อุ้ยครับ นี่ครับ
พอแล้วค่ะ อ่าชิมหน่อยชิมหน่อย
อร่อยมากเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวยังไม่ได้ชิมเลย
อืม อืม
ครับอีแล้วคุณยายตำส้มตำเป็นได้ไงครับ
คุณยายก็จำเอาฝึกเอา ลูกค้ามาคุณยายก็ดูคนนี้กินแบบไหนคนนี้กินแบบไหนกินเผ็ดกินไม่เผ็ด บางคนก็ไม่ใส่น้ำตาลกินเผ็ดไหม
อ่ะ กินนะครับ
ใส่พริกกี่เม็ด
อ่ามากสุดแล้วครับ
มากสุดกี่เม็ดคะ
น่าจะห้าถึงหกเม็ดนี่นะครับ
ห้าถึงหกเม็ด
คุณยายเหรอครับ
คุณยายกิน เผ็ดพอประมาณไม่เผ็ดมาก
เคยมีคนสั่งพริกกินเยอะสุดกี่เม็ดครับ
อุ้ยเยอะนะ
คนคนที่มาสั่งส้มตำนี่ใส่พริกเยอะที่สุดกี่เม็ดครับ โอ้
ขนาดนี้เลย
อู้เยอะจังเลย
ขนาดนี้เลย
น่าน่าจะเผ็ดน่าดู
เผ็ดเผ็ด
เด็กๆที่ไม่กินเผ็ดนี่แล้วเขาก็เผลอกินเผ็ดเข้าไปยายมีวิธีแนะนำแก้กินเผ็ดไหมครับ
กินน้ำ ดื่มน้ำแล้วก็กินข้าว ด้วย
เดี๋ยวข้างบนนี่กินได้ไหมครับ
ก็แล้วแต่คนกินแล้วมันจะเค็ม
ปก ปกติผมกินประจำครับ
<laughs>
ไก่นี่ดูเหมือนไก่ย่างมากเลยครับ ถ้าเป็นไก่ย่าง
ผมก็ว่าไก่ย่างนั่นแหละ
อ๋อครับ
ของผมไม่ได้มีสมุนไพร ปิ้งไก่คักๆ
ผมขอไม้หนึ่งครับ
ให้สองไปเลย
โอเคครับ ทุกคนครับนี่อาหารเต็มโต๊ะเลยครับคุณผู้ชมทุกคนน่าจะหิวแล้วงั้นผมจะกินให้ เลยนะครับ นี่คืออะไรมันคือ ปลาเผานะครับเรามาชิมกันนะครับ แต่ซอสยังไม่มาเอ้ยน้ำจิ้มยังไม่มานะครับ รสชาติ รสชาติเหมือนปลาเผา ครับ จืดๆนะครับแล้วก็เค็มนิดหน่อย นุ่มเหนียวเหนียว อธิบายไม่ถูกต่อไปเรามากินนี่ครับตำไทยตำไทยเราใช้ช้อนกลางนะครับ ครับนะครับ ตำไทย หวานนะครับ สำหรับคนที่ชอบกินเผ็ดก็กินนะครับไม่ชอบก็กินได้ครับสั่งเขา อันนี้คือตำลงถุงนะครับพี่น้องเด้อ มาชิมผมจะชิมแค่นี้ เผ็ด เผ็ดใช้ได้ครับ มีความเค็มและหวาน ในตัวต่อไป เหมือนเดิมครับแต่ไม่เผ็ดอันนี้ผมตำเองครับไม่อยากโม้ครับคุณผู้ชม ใครชมเนี่ย หอม หวาน รสชาติเหมือนนี่เลยครับแต่ไม่เผ็ด มันไม่เผ็ด ไก่ย่าง นะครับเพื่อความสะใจต้องใช้มือครับคุณผู้ชม นุ่มเค็มๆรสชาติอร่อย อืมแซ่บอีหลี ตอนนี้มาถึงอาหารสุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับนั่นก็คือปากหม้อมาอุบลต้องกินปากหม้อตอนนี้เราอยู่ที่ ร้านปากหม้อป้าบินนะครับเลยพาไปดูเลยครับ ร้านสุดท้ายของวันนี้เจ้าของร้านหรือเปล่าครับ
ใช่ลูกเจ้าของร้านเป็นไรลูก
นะครับ เออสวัสดีครับสวัสดีครับ มาถ่ายทำรายการสนุกเรียนครับจากช่องไทย พี บี เอส ครับมารีวิวอาหารนะครับ
โอ้จะมาทำ
ครับ รีวิวอาหารที่อยู่ในอุบลครับ
รีวิวอาหาร โอ้ค่ะ
ครับรีวิวอาหารที่อยู่ในอุบลครับ
โอ้
ขอคุยกับป้าได้ไหมครับ
ได้ได้ลูก
ผมขอติดไมค์คุณป้าได้ไหมครับ
ฮะ
ผมขอ ติดไมค์ครับติดไมค์แบบแบบแบบนี้ครับ
นี่ใส่ให้ป้าเหมือนนักข่าวนี่ป้าดีใจเพิ่งใส่ครั้งแรกเงี้ย
ครับ
<laughs> ตลก อ่าหนูจะถามอะไรคะ
อ่าปากหม้อทำมันยังไงนะครับยังไง
วิธีทำก็เหมือนเหมือนหนูเคยเห็นหรือจะให้ป้าทำให้ดู
ทำให้ดูหน่อยครับ
เอ่อวิธีทำเนาะ <coughs> ผสมแป้งเราก็เวลาเราทำเราก็ควรควรอย่างนี้นะแล้วก็ ทำออกมาอย่างนี้ ให้มันได้ทีนี้แบบนี้แบบ <coughs> แบบธรรมดา
โอเคครับ
มันจะมีแบบธรรมดาก็แบบนี้
ลอง
แล้วมีแบบใส่ไข่
แบบธรรมดาก่อนครับ
มีแบบใส่ข้าวเกรียบ กินไหมล่ะเดี๋ยวจะทำให้กิน
กินครับ
กินไปเลยเนาะเดี๋ยวจะทำให้กิน
กินครับ
ให้ชิม อืม อันนี้แบบธรรมดา
ขอลองได้ไหมครับ
ได้เลยลวกนั่งเลย ตักแค่นิดเดียวลูกตักเออตักนิดเดียว
ทำเลย
ตักนิดเดียวอย่างนี้เอามา
อุ้ย
เอ
มือมามือมาก็ค่อยๆเทแล้วก็หมุนหมุนหมุน
เอา เอาทำหมุนหมุนไปเลย เออนั่น
เออหมุน
มันยังเหลืออีก
อ่าแล้วก็ปิดฝาไว้
อืม
เอาปิดฝาลูกเดี๋ยวมันจะสุกแล้ว
ปิดฝาไว้ได้แล้วปิดฝา
อู้สวยแล้ว
ปิดฝาเลย
ไว้
สวยแล้ว
ลูกวางเข้าไปเลยแล้วปิดฝา
<laughs>
เสียหาย
ครับ
อ่าอันนี้ธรรมดาเสร็จแล้วปิดอ่าเปิดดูเปิดดู
ทำครั้งแรก
เปิดดูลูกเปิดดู
ทำครั้งแรกเป็นอย่างนี้บ้างครับคุณผู้ชม
เอออ่ะ ทีนี้เอาไม้ตักขึ้นมาผ่าครึ่งรืด
บูช
อ่าแล้วก็ตัก
อือ
อะไรอย่างนี้
อือ อือ
โอ
จืด้
ย
อุ้ยเสียหาย
อย่าแล้ว <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
วืช
อ่าตักขึ้นมาตักขึ้นมาปรืด
วืช วืชเสียหาย
อ่าได้แล้ว อันนี้ก็ตักขึ้นมาเลย
วืช อุ้ย
ตักไส้แล้วอันนี้เธอก็กินเลยตักไส้ไปเลยเอาไป
เออ
เนี่ยอ้าว
โอ้น่ากิน
อ้าว
ขนาดทำมือขนาดแป้งที่
อ้าวพับ อ้าวสุดยอดเลยไป เดี๋ยวจะให้ <laughs> ลุกขึ้นมาเดี๋ยวป้าจะตักน้ำจิ้มให้จิ้มก็
น้ำจิ้มทำมาจากอะไรบ้างครับ
ก็ผสมมีน้ำตาลมะนาวค่ะ แล้วก็ปรุงเครื่อง แค่นั้นก็อร่อย
อร่อยครับ น้ำจิ้มหวานแล้วก็เปรี้ยวนะครับ เพราะเขาทำมาจากน้ำตาลแล้วก็มะนาวครับ แป้งก็นุ่มครับ อร่อยอร่อยดูเองครับ เต็มปากเต็มคำ โอ้คุณป้าครับนี่เลยเหรอครับ
ข้าวเกรียบแผ่นลูกข้าวเกรียบแผ่นแบบ
โอ้โหเกิดมาผมไม่เคยเห็นเลยครับ
ดูเอาไว้ลูกอร่อย นี่ไง
อ้าวข้าวเกรียบไม่กินกับปากหม้อยังไงครับ
กินกินแบบนี้แบบเขาสั่งป้าก็แยกให้ร้านนี้แยกให้เขาก็ไปผสมไปประกอบประกอบเอาเองอย่างนี้นะ
ผมขอลองแบบข้าวเกรียบปากหม้อนะครับ
จ้าอืม อ้าว
แป้งนี่ต้องปิดไว้นานไหมครับ
ไม่นานค่ะเพราะว่าน้ำมันเดือดแล้วก็แป๊บเดียว
อ๋อ
แป๊บเดียวก็เปิดได้แล้วนี่เห็นไหม ได้แล้ว
อู้ Amazing
อืม อันนี้ชื่ออะไร
พัตเตอร์ครับ
พัตเตอร์พัตเตอร์จะทำเป็นไหมนี่หรือจะให้ป้าบินจับมือทำ ฮะ ใช่ไหม
จับมือทำครับ
อ่า อ่าจับมือทำ
เฟียว
โอ้ <laughs> อย่ามือหนักอย่ามือหนัก ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว
เสร็จแล้ว อู้เจ๋ง
อ่ะ เวลาตักไส้นี่ตักเปลือด
คือ คือ
อ่ะเปลือด
อ่า คือคือคืออ่า
ไป ไป
อ่า
ไปไปนั่งกินเลยไป
เขากินกันยังไง
มาเข้ามานั่งชิมเลย
โอ้โหร้อนใช้ได้เนี่ยน้ำจิ้มต้องมีไหมครับ
อ่ะ นะ มีมีลูกมีน้ำจิ้มน้ำจิ้มแบบเก่า เพียงเออใส่พริกนิดนึงใช่ไหมใส่พริกนิดนึงเนาะ
ครับ
อ่ะไปไปนั่งกินเลยลูก
โอเคครับ
ไป เสร็จเรียบร้อยอ่า
ห้าสี่สามสองหนึ่งโอ้โหนี่คือข้าวเกรียบปากหม้อครับผมกินครั้งแรกในชีวิตเลยผมเกิดมาไม่เคยกินเลย เราชิมกันครับว่ามันจะอร่อยแค่ไหน อย่างแรกจะทำไงอ่ะผมกินไม่เป็นป่ะครับอย่างแรกต้องทำไงครับ
เวลาจะกินลูกก็ตักน้ำจิ้มราดเลย ตักน้ำจิ้มเวลาจะกินคำไหนก็ตักใส่คำนั้นแล้วก็ทำอย่างนี้ ก็กินเลยลูกเพราะว่าอันนี้มันเป็นกรอบนี่เราราดไม่ได้มันจะอ่อนค่อยๆกินคำไหนก็ราดคำนั้น
อ๋อครับ
ค่ะ มันก็จะกรอบ
ขอบคุณครับ เข้าใจแล้ว ข้าวเกรียบกรอบแล้วก็หอมครับ ส่วนแป้งก็นุ่มเหนียวแล้วหมูก็เหมือนเดิมนะครับเปรียบเทียบแบบกรอบแบบนิ่มนะครับผมชอบแบบกรอบมากกว่าเพราะว่ามันหอมอร่อย ไม่เคยเห็นข้าวเกรียบปากหม้อแบบนี้ที่ร้านอื่นนะครับ อืมแซ่บอีหลี โอเคครับในถึงเวลาปากหม้อไส้ทะลักที่เรารอคอยแล้วคุณผู้ชม รอนานและ ป้ากำลังทำอยู่นะครับ
อ้าวไส้ทะลักไส้เยอะ
อู้ทะลักแน่นอน ผู้ไส้ทะลักสี่เหลี่ยม
ๆอ่า ปวดไส้ทะลักเยอะๆเลยให้
ไส้ทะลักเป็นสี่เหลี่ยมนะครับคุณคุณผู้ชม
อ่านี่
โอ้โหไส้ทะลักครับคุณผู้ชมแป้งแตกออกมาแล้ว
อื ม กินแบบอร่อยอร่อยไปเลยเนี่ย
โอ้โห
ใส่พริกนิดนึง
ครับ โอ้
อ้าว
ไส้ทะลักแน่ไส้ทะลักแน่นอนคุณผู้ชมดูนี่ครับคุณผู้ชมว้าว
ใส่เลยไส้ทะลักเลยไป
ไปชิมกันเลยครับคุณผู้ชม
ไปไปชิมเลย <laughs>
ห้าสี่ หนึ่งเวลากินแล้วครับคุณผู้ชมมัน เยอะมากนะครับถ้าผมตัดตรงนี้รับรองว่าไส้ทะลักมาแน่เราทำการตัดนะครับ อุ้ยหล่นมาแล้วครับคุณผู้ชม คุณผู้ชมโอ้โหโอ้โห ดูครับคุณผู้ชม เต็มเลย เราชิมกันนะครับเราจะใช้สองช้อนให้ดูนะครับคุณผู้ชม ก็เราแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งครับ ขอยาขยายกระเพาะ ห้าสี่สาม โอเคครับ คือผมกินไม่ไหวแล้ว มันเยอะมาก แล้วคนที่มาก็อยากกินแบบไหนก็กินได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นใส่ไข่กรอบนุ่มใส่ทะลักอะไรก็ได้ว่าไปครับ แต่ อยากให้กินไส้ทะลัก เพราะว่า ชิ้นเดียวอิ่ม แซ่บอีหลีเด้อพี่น้องเด้อ ไปกิน ไส้ทะลักมากเลยครับคุณผู้ชม ผมก็กลัวมันเสียของ แต่กินแต่กินต่อผมก็กลัวเสียชีวิต
อร่อยไหม
ขอบคุณคร
อัร่อยมากใช่ไหม
บ อร่อยมากเลยครับ เดี๋ยวเดี๋ยววันหน้ามาซื้อไปกินนะครับ
จ้า เดี๋ยววันหน้ามาซื้อ
เรียนรู้ว่าถ้าจะเป็น YouTuber ต้องพูดช้าๆ ชัดๆ ครับ เวลาถามคนอื่นต้องสบตากับเขา และต้องเตรียมคำถามและเตรียมข้อมูลเพื่อจะไป ถามเกี่ยวกับเกี่ยวกับร้าน ที่เราจะไป ครับ แล้วก็เรื่องเสียงครับ ถ้ามีเสียงดังมากก็จะกลบเสียงเรา ทำให้ต้องถ่ายใหม่ เราต้องตกลงกับตากล้องว่า จะจะถ่ายตอนไหนโดยการให้สัญญาณมือ สี่สามสองหนึ่งคือเริ่มถ่ายครับ ผมอยากเป็น YouTuber มากขึ้นครับ และทำให้เราได้เรียนรู้ทักษะเกี่ยวกับการสื่อสารกับคนแปลกหน้าและผู้อื่นมากขึ้นครับ สนุกมากเลยครับที่ไปวันนี้ ผมมีช่อง YouTube อยู่จะเอาไปปรับปรุงเรื่องการพูดครับ ให้น้ำเสียงเด่นชัดขึ้น ช้าขึ้น และจะเริ่มทำแต่งานง่ายๆก่อนแล้วค่อยไปงานยากๆครับ
พี่ซอฟเมื่อกี้น้องพัตเตอร์เนี่ยค่ะลองเป็นยูทูบเบอร์แล้วอยากจะรู้ว่าการเป็นยูทูบเบอร์จริงๆได้ฝึกทักษะอะไรบ้างในฐานะที่พี่ซอฟทำมาเนี่ย้
ค่ะ ค่ะ โอ เห็นอย่างได้ชัดเลยจากภารกิจของน้องพัตเตอร์นะคะหนึ่งเนี่ยเราได้ฝึก
ค่ะ
skill ทักษะการสื่อสาร
อ่า
การสื่อสารในที่นี้เนี่ยไม่ได้หมายถึงแค่เราพูดกับกล้องอย่างเดียวนะคะแต่หมายถึงเราสื่อสารกับคนรอบข้าง
ค่ะ
เหมือนอย่างที่น้องพัตเตอร์ไปติดต่อกับคุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาว่าเออขอถ่ายทำได้ไหมนั่นก็เป็นการสื่อสารอย่างที่หนึ่ง
อ่า ค่ะ
อย่างที่สองก็คือการสื่อสารว่าถ้าเรารีวิวอาหาร เราจะอธิบายหรือจะพูดยังไงให้คุณผู้ชมเข้าใจ
อุ๊ยอันนี้ไม่ง่ายเลยนะพี่ซอฟ
โอ้ ใช่มันไม่ง่าย มันเหมือนจะง่าย
<laughs> อ่า
แต่ว่ามันจะมีศิลปะบางอย่างที่อยู่ในนั้น
ค่ะ
อย่างเช่นการเลือกใช้คำพูดต่างๆ
อ่า
อย่างหนึ่งที่ซอฟอยากชื่นชมน้องพัตเตอร์มากๆเลยคือ
ค่ะ
น้องเขารู้ว่าเขาควรใช้สรรพนามอะไรเรียกคุณผู้ชม
อืม
อ่าการที่พัตเตอร์เรียกคุณผู้ชมว่าคุณผู้ชมเนี่ย
ค่ะ
บ่งบอกถึงการให้เกียรติคนดู
ค่ะ
นอกจากทักษะการสื่อสารนะคะ ทักษะต่อมาคือทักษะของการ
ค่ะ
รับมือกับสถานการณ์ใช้ต้องใช้คำว่าอะไรเดียการมีไหวพริบอ่าเพราะในการถ่ายทำการเป็น
อ๋อ อื ม
YouTuber จริงๆเนี่ยจะมีอีกหลายปัจจัยเยอะมากๆที่เราไม่สามารถควบคุมได้ไม่ว่าจะเป็นเสียงรถวิ่งผ่านบ้างล่ะ
ค่ะ
อยู่ดีๆกล้องแบตหมด
เออ
เอ้ยเราลืมบทพูด
เอาง่ายๆมันไม่ใช่แค่ทำงานกับตัวเองพี่ซอฟหมายถึงพี่ซอฟเราจะบอกว่าเราทำงานกับคนอื่นด้วย
ใช่ ทำงานกับอุปกรณ์ด้วยเราจะต้องมีไหวพริบในการรับมือกับสถานการณ์ซึ่งการรับมือเนี่ยมีสองแบบนะคะ
ใช่ โอ้ ค่ะ
มีแบบที่เรารับมือก่อนเริ่มการถ่ายทำอันนี้ต้องเรียกว่าเป็นทักษะของการเตรียมการและ
อ่า ค่ะ
เรารู้ว่าอ่ะเราจะต้องไปถ่ายทำที่ไหนเราอยากจะไปรีวิวร้านอาหารกอไก่ร้านอาหารกอไก่ทำอะไรขายบ้างนะเราต้องเตรียมข้อมูลไปก่อนนะคะเพื่อที่เราจะได้มีข้อมูลในการคุยกับคุณผู้ชมอ่าต่อมาเนี่ยคือหลังจากที่เราเตรียมการเสร็จเราก็จะต้องเตรียมเรื่องของอุปกรณ์ให้พร้อม
อ่า ค่ะ อืม
ถ้าสมมุติว่าหน้างานเราไปถ่ายแล้วอยู่ดีๆกล้องแบตหมดเราควรจะทำยังไงดีเรามีแผนสำรองไหม
อือฮึ ค่ะ
โอ้ทั้งทั้งหมดที่ซอพูดมาเนี่ยมันคือทักษะของการวางแผนทั้งหมดเลยนะคะในการเตรียมตัว
อ๋อ อันนี้ก็คือ ก่อนที่จะไปถ่ายก็ต้องเตรียมตัวให้ดีอ๋อ
ใช่ ใช่ค่ะ ทักษะต่างๆเหล่านี้สำคัญมากคือการวางแผนและเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับเรื่องอื่นๆในชีวิตของเราได้ค่ะและเป็นทักษะที่สำคัญมากที่จะติดตัวเราไปตลอดชีวิตนะคะทำให้เราสามารถทำอะไรเนี่ยผลลัพธ์ออกมาได้อย่างเต็มที่เพราะเราได้เตรียมตัว
เออค่ะ อ่า ใช่ค่ะ อันนี้เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยพี่ซอฟ
นะคะ อืมนอกจากสองทักษะนี้จะเป็นเรื่องของค่าประสบการณ์และที่ถ้าเด็กๆได้ฝึกฝนตัวเองนะคะได้ขัดเกลาตัวเองเรื่อยๆก็จะได้ค่าประสบการณ์ที่มากขึ้นและก็มีมุมมองที่เยอะขึ้น
อืม ค่ะ
ใช
ว้า
่
ว อุ๊ย อินตาม
อินตาม
นี่อยากไปทำ นี่อยากกลับบ้านไปทำแล้วเนี่ย
โอ้ทำเลยค่ะ
พี่ซอฟคะ แล้วถ้าสมมติว่าเด็กๆทางบ้านนะคะอยากวันเนี้ยดูรายการสนุกเรียนเสร็จแล้ว
ค่ะ
อยากจะลองทำภารกิจเป็น YouTuber
ค่ะ
พี่ซอฟมีข้อแนะนำหรือว่าสำหรับการเริ่มต้นก้าวแรก ให้เด็กๆทางบ้านยังไงบ้างคะ
โอ้โหก้าวแรกเลยนะคะให้เริ่มจากลองก่อนเลยค่ะความกล้าที่จะลองทำ
อืม
คือสิ่งต่างๆในโลกใบนี้เนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าจุดเริ่มต้นเราไม่เริ่มกล้าที่จะลงมือทำก่อนซึ่งความกล้าเนี่ยบางทีเราอาจจะถูกจำกัดด้วยเขาเรียกว่าข้อจำกัดบางอย่างที่เรามีข้ออ้างให้ตัวเองเช่นอืมช่วงเนี้ยเรียนเยอะช่วงเนี้ย
ค่ะ ความ อ่า
เออเรารู้สึกเหนื่อยจังเลยหรือว่าวันนี้เราอยากไปเล่นมากกว่าอืมเราไม่มีกล้องแพงๆนะเราเราจะมีเพดานเต็มไปหมดเลยค่ะพี่ส้ม
อืม อืมมี มีเหตุผลให้ตัวเองที่จะทำให้หยุดการที่จะทำงานของเราเออ
ถูกต้องค่ะดังนั้นแล้วจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลยคือเราต้องกล้าที่จะลงมือทำก่อนเลย
ทำเลยใช่ไหมคะพี่ซอฟอืม
ทำเลยพี่ซอฟเชื่อว่าทุกอย่างเนี่ยมันจะเกิดการปรับปรุงและพัฒนาไปเรื่อยๆแต่ใดที่ตัวเรายังไม่หยุดพัฒนาเนี่ยเดี๋ยวสิ่งแวดล้อมก็จะพัฒนาเพิ่มขึ้นไปด้วยกันดังนั้นเริ่มลงมือทำก่อนเลยจากสิ่งที่ตัวเองชอบ
ค่ะ ว้า ว ค่ะ
แต่ก็มีข้อ สำคัญที่อยากฝากถึงเด็กๆที่อยากเป็นยูทูบเบอร์นะคะ
อา ค่ะ
มีอยู่สองอย่างเลย
อาตั้งใจฟังเด็กๆทางบ้าน
อ่าตั้งใจฟังนะคะ อย่างที่หนึ่งนะคะ ความชอบความสนใจของเราเนี่ยจะต้องไม่เดือดร้อนผู้อื่น
อา
อ่าบางคนอาจจะบอกผมเนี่ยชอบเล่นกิจกรรมโลดโผนมากเลยครับ แต่ถ้าเกิดกิจกรรมโลดโผนของเราเนี่ยส่งผลเดือดร้อนให้กับผู้อื่น
ค่ะ
ลักษณะนี้เนี่ยเราไม่สนับสนุนให้ทำนะคะเพราะเราอาจจะเป็นแบบอย่างให้กับเพื่อนๆบนโลกออนไลน์ทำต่อๆกันไปได้อย่างที่สองนะคะสำคัญไม่แพ้กันเลยก็คือ
อ๋อ อืม
เรื่องของการเคารพลิขสิทธิ์
โอ
อ่าเคารพลิขสิทธิ์เราว่าสำคัญมากๆ
้ พี่ซอฟช่วยอธิบายให้หน่อยแบบลิขสิทธิ์มันมีแบบไหนบ้างอะไรที่ห้ามทำอะไรทำไม่ได้เลย
อ่าอันนี้พี่ซอฟยกตัวอย่างเช่น
ค่ะ
การ์ตูนหนึ่งเรื่องที่เราชอบดูอ่าเจ้าหญิงหนึ่งคนน่ะเราเราไม่ระบุแล้วกันนะเจ้าหญิงหนึ่งคนกว่าเจ้าหญิงหนึ่งคนเนี่ยจะออกมาเป็นการ์ตูนหนึ่งเรื่องได้
อา
เขาผ่านขั้นตอนในการคิดแล้วก็มีผู้ใหญ่ที่ทำงานกันเยอะมาก รวมถึงต้องมีเขียนบทมี
อืม อา
มีคนเขียนมุมกล้องเขียน storyboard ก็มี
ค่ะ
process ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยค่ะเด็กๆ
อืม
ซึ่งกว่าจะเกิดมาเป็นหนังหนึ่งเรื่องเนี่ยมีต้นทุนผลิตเยอะมากอ่ะหลายคนอาจจะเคยได้ยินหุ้ยหนังเรื่องนึงการ์ตูนเรื่องนึงแพงขนาดนี้เลยเหรอ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าสมมุติเราทำออกมาแล้วเนี่ยแล้วก็มีคนขโมยของเราไปไปทำมาหากินเพิ่มเติม นั่นก็เหมือนกับว่าเรากำลังละเมิดลิขสิทธิ์
อืม อืม
เพราะว่าผู้สร้างเนี่ยไม่ได้รับผลตอบรับจากสิ่งที่เขาสร้าง
อ๋อ
ดังนั้นแล้วเรื่องนี้สำคัญมากค่ะทุกคนคะในการที่เราจะไปหยิบนำไอเดียคนอื่นมาใช้แล้วก็บอกว่าเป็นของเราเองเนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม
อา อย่างงี้ได้ไหมคะพี่ซอฟสมมติว่าเราจะไปเอาไอเดียของใครหรือว่างานของใครมาเนี่ย
ค่ะ
ต้องให้เครดิตเขาไหมคะพี่ซอฟว่าขอขอบคุณอย่างงี้ได้ไหมคะอันนี้ถามแทนน้องๆเลยนะ
อ่า พอที่จะได้แต่ถ้าแบบที่ถูกต้องและควรที่สุดเลยก็คือถ้าเราจะนำคลิปวิดีโอของใครมาใช้
อา ค่ะ อืม
หรือแม้แต่ไอเดียของเขาคืออาจจะไม่ได้ดูดวิดีโอเข้ามาแต่เราจะไปทำตามแบบเขาด้วยพล็อตเรื่องด้วย
ไอเดียอาไอเดีย ค่ะ อืม
dialogue ต่างๆที่เหมือนกันเราควรที่จะติดต่อเพื่อขออนุญาตก่อน
ค่ะ อื
ดังนั้นแล้วเนี่ยในโลกยุคใหม่นะคะคลิปวิดีโอบนโลกออนไลน์ก็มีความสำคัญไม่แพ้กันก็เลยอยากให้เด็กๆทุกคนเนี่ยเล็งเห็นความสำคัญของเรื่องลิขสิทธิ์
ม โอ้โหพี่ซอฟ <laughs> คุ้นๆไหมนี่ระหว่างที่เด็กๆทางบ้านฝึกเป็น YouTuber พี่เองก็ฝึกเป็นพิธีกรด้วย
เออวันนี้เราดูสลับบทบาทกันนิดนึง
ใช่ค่ะ ก็ได้บทเรียนเนาะพี่ซอฟแล้วก็ได้ประสบการณ์มากๆนะคะแล้วก็วันนี้ขอบคุณพี่ซอฟนะคะที่มาให้คำแนะนำนะคะแล้วก็มาชวนคิดชวนคุยในมุมมองใหม่ๆนะคะสำหรับวันนี้พวกเรา
ค่ะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างคะสนุก